สวัสดีค่ะ มาฟังพยากรณ์อากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยากับนุ้ย Have a Nui's Day ประจำวันที่ ยี่สิบห้า กันนะคะ ลักษณะอากาศทั่วไป มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทยและอ่าวไทยนะคะ ประกอบกับยังคงมีหย่อมความกดอากาศต่ำ ปกคลุมประเทศลาวและเวียดนามตอนบนค่ะ ลักษณะเช่นนี้ทำให้บริเวณประเทศไทยตอนบนมีการกระจายของฝนน้อยนะคะ เว้นแต่บริเวณรับลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้และภาคตะวันออกเฉียงใต้ค่ะ ส่วนคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนบนมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรนะคะ บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ สอง เมตรค่ะ ตอนนี้เราก็มาฟังพยากรณ์อากาศตามภาคต่างๆกันนะคะ แต่ก่อนอื่นที่เราจะไปฟังพยากรณ์อากาศตามภาคต่างๆกันนั้น นุ้ยขอว้าไปที่ พื้นที่สีเหลืองค่ะ พื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักนะคะ ส่วนมากก็จะเน้นทางแถบภาคอีสานนะคะ ได้แก่จังหวัดอุดรธานี หนองคาย บึงกาฬ สกลนคร นครพนม มุกดาหาร ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ อุบลราชธานี บุรีรัมย์ นครราชสีมา และชัยภูมิค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็วาร์ปกลับมาที่ภาคต่างๆกันค่ะ แต่ก่อนอื่นขอขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาและเว็บไซต์ วาย อาร์ ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ กรุงเทพมหานครและปริมณฑล มีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่ในระหว่างบ่ายถึงค่ำนะคะ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียสค่ะ ภาคกลางมีฝนฟ้าคะนองร้อยละยี่สิบของพื้นที่ ก็ในระหว่างบ่ายถึงค่ำเหมือนกันนะคะ ส่วนมากบริเวณจังหวัดกาญจนบุรี อุทัยธานี ราชบุรี และสมุทรสงครามค่ะ ที่อำเภอบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรี วันนี้ฟ้าครึ้มทั้งวันนะคะ มีฝนตกตอนเที่ยงถึงบ่ายสอง มีลมโชยค่ะ ปริมาณฝนเที่ยงถึงบ่ายสองเนี่ย ศูนย์จุดแปด มิลลิเมตร พรุ่งนี้มีฝนตอนบ่ายโมงถึงหกโมงเย็นค่ะ มีฝนวันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบเก้า และ หนึ่งถึงสาม ที่จังหวัดลพบุรี อำเภอเมือง ฟ้าครึ้มทั้งวันนะคะ มีลมอ่อนค่ะ อุณหภูมิสูงสุด สามสิบหก องศาเซลเซียส เพื่อนที่รอฝนอยู่พรุ่งนี้จะฝนมาเยือนตอนบ่ายสองถึงหกโมงเย็น ฝนหนักนะคะ มีฝนวันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบเก้า และ หนึ่งถึงสาม ค่ะ ที่อำเภอลำสนธิ มีฝนตอน ห้าโมงเย็น มีลมโชยนะคะ ปริมาณฝน ศูนย์จุดสาม มิลลิเมตร พรุ่งนี้มีฝนมากกว่าวันนี้นะคะ มีฝนตอน ห้าโมงเย็นถึง หนึ่งทุ่ม มีฝนวันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงสาม เลยค่ะ ที่อำเภอท่าหลวง มีฝนตอน สี่โมงเย็น มีลมอ่อนค่ะ ปริมาณฝนตอน สี่โมงเย็นเนี่ย ศูนย์จุดแปด มิลลิเมตร พรุ่งนี้มีฝนตอนบ่ายสอง และ ห้าโมงเย็นถึง หกโมงเย็นค่ะ มีฝนวันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบเก้า และ หนึ่งถึงสาม ที่อำเภอแม่เปิล จังหวัดนครสวรรค์ มีฝนตอนเที่ยงถึงบ่ายสอง มีลมโชยค่ะ ปริมาณฝนเที่ยงถึงบ่ายสอง สองจุดสี่ มิลลิเมตร พรุ่งนี้มีฝนตอนบ่ายสองค่ะ มีฝนวันที่ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด และ สามสิบ ที่อำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรี มีฝนตอนบ่ายสามนะคะ แล้วก็ตอนห้าโมงเย็น ฝนเล็กน้อยค่ะ มีลมโชย ปริมาณฝนบ่ายสามและห้าโมงเย็นเนี่ย เล็กน้อยจริงๆนะคะ ศูนย์จุดสอง มิลลิเมตร พรุ่งนี้มีฝนตอนบ่ายสามถึงสี่โมงเย็นค่ะ มีฝนวันที่ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด และ หนึ่งถึงสาม ภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สามสิบ ของพื้นที่ บริเวณจังหวัดนครนายก ระยอง จันทบุรี และตราดค่ะ ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็วนะคะ สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรค่ะ ที่อำเภอปากพลี จังหวัดนครนายก มีฝนตกตอนบ่ายสามถึงห้าโมงเย็นนะคะ ตอนห้าทุ่มก็มีฝนตกถึงตีห้าเลยค่ะ มีลมอ่อน ปริมาณฝนบ่ายสามถึงห้าโมงเย็นเนี่ย ศูนย์จุดเก้า มิลลิเมตร ตอนห้าทุ่มนะคะก็ ศูนย์จุดสอง มิลลิเมตร พรุ่งนี้หลังตีห้าก็มีฝนตกตอนเก้าโมงเช้าถึงสี่โมงเย็นนะ ที่อำเภอปลวกแดงจังหวัดระยอง มีฝนเล็กน้อยค่ะ ตอนบ่ายสาม ตอนตีสองก็มีฝนตกถึงตีสามนะคะ มีลมโชยค่ะ ปริมาณฝนตอนบ่ายสาม ศูนย์จุดสอง มิลลิเมตร พรุ่งนี้มีฝนตอนเจ็ดโมงเช้าถึงบ่ายสามค่ะ มีฝนวันที่ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด และ สามสิบถึงสาม ที่อำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรี มีฝนตกตอนเก้าโมงเช้าถึงบ่ายสามโมง ตกอีกทีก็ตอนสี่ทุ่มถึงห้าโมงเย็นพรุ่งนี้ค่ะ มีลมโชยนะคะ ปริมาณฝนเก้าโมงถึงสิบเอ็ดโมงเนี่ย หนึ่งจุดสี่ มิลลิเมตร เที่ยงถึงบ่ายสาม ศูนย์จุดเจ็ด มิลลิเมตร สี่ทุ่มถึงห้าทุ่ม ศูนย์จุดเจ็ด มิลลิเมตร เท่ากันเลยค่ะ มีฝนวันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงสี่นะ ที่อำเภอบางคล้าจังหวัดฉะเชิงเทรา มีฝนตอนบ่ายโมงและบ่ายสาม ฝนเล็กน้อยนะคะ มีลมโชยค่ะ ปริมาณฝนบ่ายโมงและบ่ายสาม ศูนย์จุดสาม มิลลิเมตร พรุ่งนี้มีฝนตอน สิบเอ็ดโมงถึงเที่ยงและบ่ายสามค่ะ มีฝนวันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงสี่นะคะ จบพยากรณ์อากาศภาคกลางและภาคตะวันออก พบกับ Nuis ได้ใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย